ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee เอ็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราแต่งหน้าอะไรกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลุคแบบว่าสวยงามแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมา haul นั่นเองนะคะ เป็น haul แบบว่าปลายเดือนเอ่อเมษายนเข้าสู่พฤษภาคมนั่นเองก็คือจะเป็นช่วงแบบทุกทุกคน payday กันนะคะ ได้เงินเดือน วันนี้เรามีทั้งคอนวีนะคะที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็มีทั้งใน Shopee นั่นเองนะคะ ที่เราซื้อมานะจ๊ะป่ะเดี๋ยวเราไป haul กันเลยดีกว่า ก็รอบนี้จุกจุกจุกด้วยสรรพสิ่งที่เป็นแบบ skincare ที่ราคาสูงอยู่นิดหนึ่งนะคะปะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มกันที่คอนวีก่อนค่ะ คอนวีเนี่ยเราพบเจอกันเกือบทุกเดือนเลย เพราะว่าปั๊มชอบซื้อของในคอนวีหนึ่งเลยเรามั่นใจแน่นอนว่าเป็นของแท้นะคะสองราคาก็ไม่ได้แพงมากเป็นมิตรนะคะ คือก็ไม่ได้ถูกกว่าเคาน์เตอร์แบบที่เราเดินไปในห้างสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ราคาถูกกว่า ประมาณนึงอะไรเงี้ย เราก็เลยชอบซื้อนะคะ รอบนี้ก็เลยซื้อของคอนวีมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เอาหยิบเอาขอพูดถึงของแถมก่อนนะคะ อันนี้เป็นของ Espoir ค่ะ Pore Tailor Foundation บี บี Glow นะคะ อันนี้ได้ลองใช้สี Ivory ไปแล้ว คือเขาบอกว่าเป็น บี บี Glow นะเขาเอ้ยเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ เป็น B Glow แต่พอลองแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้ glow อ่ะ มันจะเป็นความแบบ แบบมีความฉ่ำมีความ shimmer อยู่นิดนึงอะไรเงี้ย ซึ่งใช้ tester เราชอบมากเลยกะว่าเดี๋ยวจะต้องไปซื้อเป็น full size มาลองเป็นสี Ivory ขาวจริง แต่พอเหมือนมีการ contour อะไรไปแล้วก็โอเคเลยสำหรับหน้าปากนะคะ สาเหตุที่ได้ tester ของ Espoir มานะคะ เพราะว่าเราก็ซื้อลิปสติกของ Espoir ค่ะ ก็คือ Espoir Goutoulip Fluid Velvet อันนี้นะคะ ก็ซื้อมาหนึ่งแท่งถ้วน เพราะราคาสูงมากนั่นคือสี อาร์ ดี สองศูนย์สอง ชื่อว่าสี Chilling นะคะ เอ่อ ที่ซื้อมาเพราะว่าเรามาทำคลิปอ่าลิปสติก แบรนด์เกาหลีที่เป็นโทนแดง ซึ่งมาอัดคลิปไปแล้วนะคะ จะลงหลังจากที่ลง haul นะคะ ก็สามารถติดตามดูกันได้นะคะ อันนี้เป็น packaging ด้านในของ Espoir นะคะ ก็สีแดงแรงฤทธิ์เนื้อดีมาก อยากจะบอกว่าเนื้อดีมาก Espoir ทำเนื้อแบบดีมากนะคะ แต่ว่า applicator เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความแบบใหญ่ไปสักนิดนึง พอใหญ่ปุ๊บมันก็จะแบบ control ยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สีจะแบบแดงเลยที่เป็น undertone ที่มันจะเป็นพื้นเหมือนแบบพื้นฟ้านิดนึงอะนะคะ ซึ่งเนื้อดีติดทนโอเคอะไรเงี้ย ก็อันนี้แท่งละหกร้อยเจ็ดบาท ราคาสูงนิดนึง คือแบบ Espoir สูงทุกอย่างเลยในคอนวีคือแบบราคาหกเจ็ดร้อย cushion หรือว่ารองพื้น คือเขาเป็นเหมือนแบบ counter brand ของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย คือก็จะราคาแบบสูงนิดนึงแต่ว่าคุณภาพเขาก็ดี อันนี้ไม่แน่ใจว่าสามารถซื้อได้ที่ Eveandboy หรือเปล่านะคะ ก็ลองดูก็แล้วกัน ลิปอีกตัวที่เอามารีวิวนะคะ ก็คือของ บี บี Never Die ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ เราได้มีการรีวิวไปใน ไอ จี Twitter และ Fanpage เรียบร้อยแล้วในเบอร์ห้านะคะ มันจะเป็นเขาบอกว่าตัวเองเป็น tint แต่ว่ามันก็จะมีความฉ่ำๆนิดนึง เป็นความแบบ velvet นิดนึงนะคะ ด้านในจะเป็น packaging แบบนี้ ปั๊มชอบอะเรารู้สึกว่าสีแบบเนี้ยไม่ค่อยทำคนไม่ค่อยทำกันอะไรเงี้ย แบรนด์ไม่ค่อยทำไม่ใช่คน แบรนด์ไม่ค่อยทำกัน แต่อันเนี้ยตอนแรกอะดูใน swatch ในเว็บไซต์อะค่ะ มันจะเป็นสีออกแนวแบบแดงๆหน่อย แต่พอมาถึงมันเป็นเหมือนแบบส้มแดงอะค่ะ ประมาณนี้นี่นะคะ สีก็ชัดเจนเหมือนกัน แล้วก็จะมีความแบบ มันจะมีความ velvet หน่อยๆ แต่ก็เป็นอารมณ์ tint แต่ว่าไม่ค่อยติดทน แต่ปั๊มชอบเอามาลงแก้มนะ เพราะว่าพอลงแก้มแล้วสีมันน่ารักมากแบบลงแบบเป็นความแบบส้มๆ น่ารักมากนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแป้งของแบรนด์ Eclipse นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นน้อง Barbie นะคะ คือเขา X กับ Eclipse เนาะ อันนี้คือ Barbie X Eclipse Blur Powder ก็คือเป็น Blur Powder เดี๋ยวจะขึ้นรูป Blur Powder ให้ดูคือเป็นตลับกลมสีดำนะคะ ที่เขาขายดีมาก หลายๆคนก็บอกว่าดีมาก เราเองไม่เคยได้ใช้ เราก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวซื้อมาลองใช้แล้วใช้ไปแล้วนะคะ ตอนใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสามนะคะ ใช้ไปแล้วค่อนข้างชอบนะ แต่ว่าคนที่ผิวแห้งอย่างปาล์มอยากจะบอกว่าให้แบบ tap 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 เบาๆพออยากแบบเยอะ เพราะมันจะเป็นคราบเป็นขุย เพราะว่าอันนี้มันจะเหมือนแบบช่วยในเรื่องเบลอรูขุมขนและควบคุมความมันและ matte นะคะฉะนั้นคนที่ผิวแห้งก็อาจจะแตกลอกเป็นขุยได้นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ คือน่ารักมาก เป็นคำว่าบาร์บี้เฉยๆแต่ว่าน่ารักมากอ่ะ ผมชอบมาก แล้วก็เป็นตลับแบบเล็กๆ แล้วที่สำคัญคือพับ โคตรน่ารักเลยทุกคน เข้ากับเล็บไหม มีความน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองใช้ไปประมาณสองครั้ง แล้วก็ค่อนข้างชอบนะคะ สีอาจจะแอบขาวไปนิด แม้ว่าจะใช้เบอร์ยี่สิบสาม แต่ปั๊มเชื่อว่า ยี่สิบห้า สำหรับตัวปั๊มก็คือเข้มไปเลยนะคะ ส่วนตัวของ Eclipse นะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาท มีขนาด เก้า กรัม ก็ไม่ได้เยอะ แต่ก็โอเค สามารถใช้ได้แบบเป็นเดือนสองเดือนนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นมาสคาร่าที่เราโดน เอ่อ คนรีวิวนะคะ แบบที่เขารีวิวใน Twitter แล้วคุณเขาแบบขนตาเด้งมาก ก็เลยแบบ อืม มันต้องโดนแล้วใช่ไหม อันนี้ก็คือ Can Make ค่ะ Can Make Tokyo นะคะ ชื่อรุ่นว่า เอ่อ Quick Lash The The Le The Le นะคะ ก็เป็นสีดำเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราเห็นคุณเขาปัดแล้วฟูฟ่องมาก คือแบบมันเด้งมากเลยอย่างเงี้ย เราก็เลยสอยมาอันนี้นะคะ ด้านในจะแบบนี้นะคะ มันจะมีทั้งสีน้ำตาลและสีดำ แล้วก็แปรงจะเป็นหัวหวีนะคะ ซึ่งปาล์มใช้ไปแล้วนะคะ อยากจะบอกว่ามันก็เด้งดีแหละ แต่พูดเลยว่าล้างออกยากมาก cleansing เนื้อ oil cleansing เนื้อน้ำ สบู่ภูมิพฤกษา เอาแทบไม่ออก แต่ว่าภูมิพฤกษาเอาออกนะจริงๆ คือแบบมันล้างออกยากเกินไป ปาล์มก็เลยไม่ประทับจิตประทับใจด้านการล้างออกยาก ปาล์มรู้สึกว่า เอามันเด้งอะดี แต่ล้างออกยากแล้วเจ็บตามาก มันมันต้องเป็นการแบบวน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 จนเรารู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วนะ มันอืมเมื่อไหร่มันจะออกหมดอย่างเงี้ย แล้วคืออันเนี้ยจะต้องดัดขนตาให้เด้งก่อน เด้งแบบเด้งไปเลย เด้งแบบงอน แล้วก็ปัด พอปัดแล้วจะอยู่ยงคงกระพันอยู่ยาวติดทน นานมากนะคะ ฉันก็คือดีมากสำหรับคนที่ต้องการติดทนกันน้ำกันเหงื่อกันสะเทือนกันทุกอย่าง มันเด้งดีมาก แต่ไม่เหมาะสำหรับอีฉันที่ เป็นคนไม่ชอบล้างมาสคาร่าขนาดนั้นนะมันล้างออกยากมาก แต่ว่ามันกันน้ำมันนุอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นของ Canmake เหมือนกันคือ Canmake Tokyo Color Change Eyebrow นั่นเองนะคะ เป็นอันนี้สีที่เราใช้เอ่อเบอร์สามนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้ปัดนะ เดี๋ยวปัดให้ดูก็แล้วกัน ก็คือแบบว่าอยากได้มาสคาร่าเปลี่ยนสีคิ้วนะ ซึ่งปกติปั๊มชอบใช้ของ จีน่าแกลมมากๆเลยนะคะ และนี้อยากใช้ของแพงบ้าง อันนี้เหมือนราคา สองร้อยสี่สิบ หรือ สองร้อยหกสิบ เนี่ยปั๊มจำราคาไม่ไม่ได้แน่ชัดแต่ปั๊มดูใบเสร็จอีกทีนึงนะ คือตัวเนี้ยติดทนมากแล้วก็ให้ขนคิ้วที่มีความแบบเรียงเส้นฟูดีมากนะคะ แต่ก็ล้างออกง่ายอยู่ แต่ก็ยังแบบไม่ได้ง่ายขนาดนั้น <laughs> คือจะบอกว่าตัว Canmake เนี่ยติดทนมาก คือคิ้วเราอะทั้งวันเลยนะ คือมันอยู่เด้งแบบดูแบบเหมือนคิ้วกรอบแต่จริงๆไม่กรอบนะคะ แล้วมันก็อยู่ติดทนไปตลอดทั้งวัน แล้วเวลาเหมือนล้างหน้าอย่างเงี้ย เวลาถูคิ้วอะจะสัมผัสได้ว่าคิ้วมันแบบมันยังมันยังอยู่อย่างเงี้ย มันยังแบบมีความแบบคงทนอะไรเงี้ย ก็ถือว่าดีมาก ปั๊มปลื้มมาสคาร่าคิ้วมากกว่ามาสคาร่าขนตาเพราะว่ามันล้างออกยากเกินไปนะคะ รุ่นเนี้ยเอ่อเขาเรียกว่าแบรนด์เนี้ยยังไม่เคยใช้แล้ว มันขึ้น ad Icon มาแล้วน่าสนใจมากก็คือ M U อ่า เอ็ม เค ยู พี ค่ะ เป็น Long Wearing Flawless Dewy Glow นะคะ Packaging เป็นกล่องกระดาษแบบนี้ คือแบบมีความเก๋เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราเห็นแล้วเราน่าเราสนใจมันจะมีรุ่น matte กับรุ่น glow แต่บัมซื้อรุ่น glow มาแล้วแบบ Packaging สวยมากบัมชอบ ขวดเขามากนะคะ อันนี้มีขนาดคือ สามสิบ กรัม ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคาก็สูงอยู่นิดนึง แต่บัมใช้แล้วบัมชอบมาก คือตัวนี้เนื้อเบามาก เบาแบบเบามาก แล้วมีความเหลวเปลวค่อนข้างสูงนะคะ ปกปิดได้แบบกลางๆนะคะ แต่ปั๊มชอบเวลาลงผิวอะมันจะมีความระยิบระยับ มันจะเหมือนว่ามี shimmer อยู่ข้างใน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ มันจะเป็นความแบบผิวมันดูระยิบระยับ ดู glow แบบ glow จริงๆ ดูแบบ จากภายในสู่ภายนอกอะไรเงี้ย มันเป็น glow แบบสุขภาพดีอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้ปาล์มใช้ตั้งแต่เช้า แล้วมันก็ติดทนดี คือเขาบอกเองว่าเป็น long wearing นะคะ แม้ว่าจะเป็น big glow แต่ก็อะไรอะมีความแบบ เอ้ยถึงจะเป็น Dewy Glow แต่ก็มีความติดทนมากเพราะเนี่ยแต่งหน้าตั้งแต่เช้าเร็วแล้วก็ตอนนี้เป็นแบบสี่ห้าโมงแล้วก็ยังอยู่อ่ะแบบรู้สึกแบบเออประทับจิตประทับใจในความผิวดีของเขาเนี่ยคือตอนที่อ่านรีวิวเขาบอกว่าสีมันดูขาวแต่พอมาลงกับหน้าปามันก็ขาวแหละแต่พอมี bronzer อะไรไปเนี่ยมันก็พอดีนะก็เลยชอบเลยแหละเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันอีกทีนะคะเพราะว่าอันเนี้ยคิดว่าใน YouTube หรือว่าใน Twitter Fanpage อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีคนรีวิวหรอกแบรนด์นี้ไม่ไม่ค่อยมีคนทำเนาะก็คือแบรนด์ M U เอ้ย เอ็ม เค ยู พี นะคะเป็นแบบอะไรที่น่าสนใจอีกอันหนึ่ง แล้วก็ในคอนวีที่มันซื้อมาอีกอันนึงคือเป็นวิตามินนะคะ อันนี้เป็น ดี เอช ซี เป็นวิตามิน B Mix นะคะ ซึ่งบามเป็นคนที่ขาดวิตามิน B มันก็เลยเออเดี๋ยวลองมากินดู แต่ยังไม่ได้กินเลยลืมนะคะ ต่อมาในคอนวีที่ซื้อมานะคะ ก็คือ Skin Sista ดงเบกไว้นะคะหลายคนรู้เลยว่าบามชอบค่ะ เพราะอันนี้ทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นจริงๆค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก แล้วเข้าเซลล์อ่ะไอช่วงเซลล์นี้ควรจะตุนเลยนะ เพราะเซลล์เหลือ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทในคอนวีนะคะ ดีจริงๆนะคะ ใช้ได้นานเลย ถ้าเกิดว่าใครใช้เช้าเย็นอาจจะอยู่ประมาณเดือน สอง เดือน แต่อย่างปาล์มใช้แค่ช่วงเช้าอย่างเดียว มันอยู่ได้แบบ สาม เดือนเลย แล้วปาล์มก็ใช้ประมาณสอง สองกดทั่วใบหน้านะคะ ก็แนะนำใครต้องการหน้าที่มันกระจ่างใสขึ้นจากความหมองๆ ก็ลองดูเป็นตัวนี้ราคาถูกนะคะ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทในราคาเซลล์ถ้าราคาเต็มก็จะอยู่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะแอบแพงไปนิดนึงนะ Skin Sista อีกตัวที่ซื้อมานี้ซื้อที่วัตสันก็คือ Skin Sista ดงเบกไว้ที่เป็นกันแดดนั่นเองนะคะ ดีมากเหมือนกัน อันนี้อยู่ใน My Favorite นะคะ ที่ทุกคนดูกันไปเนาะ ก็ค่อนข้างจะปลื้มเลยทีเดียว คือแบบชอบอะและอันนี้ใช้ไปนานๆก็จะมีการแบบบำรุงด้วยทำให้หน้ากระจ่างใสนะคะ แล้วก็กันแดดอยู่ที่ประมาณ เอส พี เอฟ สามสิบ บวก พี เอ สี่ บวก ซึ่งอาจจะดูน้อยเนาะ เพราะว่าไทยแลนด์เราก็เป็นช่วงที่เหมือนจะต้องเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงดี เอส พี เอฟ ต้อง ห้าสิบ บวกอะไรเงี้ย แต่ว่าเนื่องจากว่าอยู่บ้านผมผมก็ไม่ทำอะไร ก็เอาเป็น สามสิบ ก็พอดีนะ อีกตัวที่ซื้อมานะคะ อันนี้กำลังอ่าทำรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อก็คือ Merrezca Dewy Skin นะคะ อันนี้หลายๆคนน่าจะสนใจนี่ซื้อได้จาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนึงค่ะ แล้วก็อีกอันนึงที่ซื้อจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เหมือนกันคือ Merrezca Eye Color Palette อันนี้นะคะ คือจะบอกว่าเนื้อดีมากมากๆสีสวยมากเลยซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท แต่ว่า for out เยอะมากนะคะ มีคลิปแล้วนะคะ รอตัดต่อ <laughs> รอแบบหนึ่งก็แล้วกันนะ เพราะช่วงนี้เราติดซีรีส์อยู่นะคะ ก็นี่เรารีวิวคู่กัน รอแบบหนึ่ง หลังจากฮอน่าจะได้ดูกันนะจ๊ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ที่ซื้อมาจากคอนวีก็คือนี่เลย อันนี้คือ Clinique นะคะ Moisture Surge ที่เป็นโลชั่นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็น อ่า เขาเรียกว่าแพ็กเกจ Limited ด้วยนะคะ ต้อนรับปีวัวนั่นเองค่ะ อันนี้ราคาพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ว่ามันเซลล์ในคอนวี่เหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็เซลล์สามร้อย ก็ถือว่าโอเคนะคะ อันนี้ยังไม่เคย คือปาล์มไม่เคยใช้ลายของ Moisture Surge มาก่อนเลย หรือ หรือเคยใช้ที่เป็นกระปุกอันนี้คือจำไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกว่าพอปาล์มมาระยองอ่ะปาล์มหน้าแห้งขึ้นนะคะ ปาล์มหน้าแห้งจนสัมผัสได้ว่าหน้าเรามันฝืดๆ ก็เลยต้องการอะไรที่เติมความชุ่มชื้นให้หนักขึ้น ถึงแม้ว่าในกลุ่เราอ่ะจะมีแต่พวกแบบ Essence ที่เป็น Hydro ที่เป็น Moisturizer แล้ว แต่ก็ยังไม่พอนะ ก็เพิ่มอีกนะคะ เป็น Clinique แล้ว packaging มันสวยมาก คือถ้าใช้หมดแล้วเงี้ย เอาไปตั้งโชว์ได้อะไรเงี้ย เพราะว่า packaging มันสวยดีนะคะ อันนี้ลองไปสองวันถือว่าเป็นโลชั่นที่ซึมไวเลยนะ ราคาก็ถามว่าแพงไหมปามรู้สึกว่าใน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าซื้อราคาเต็มอะนะ แล้วได้มา สองร้อย มิลลิลิตร โอ้ยใช้ได้มากกว่า หก เดือนนะคะ มันคุ้มค่าเลยทีเดียวนะคะ ก็ลองดูก็แล้วกันนะคะสำหรับตัวปามส่วนตัวชอบนะ จบจากคอนวี่นะคะ มาต่อกันที่ Shopee ซึ่งก็ซื้อมาหลายร้านมาก ขอไม่แนะนำร้าน แต่ว่าจะเขียนบอกนะว่ามันชื่อรุ่นว่าอะไรก็ไป search กันได้เลยอะอย่างแรกหยิบถนัดมือสุดก็คือรองพื้นจากศรีจันทร์ค่ะ เป็น Skin Essential Foundation นะคะ ที่มันขายเป็นหลอดเป็นรุ่นใหม่ของเขานะคะ ซึ่งมันซื้อมาคือเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ คือในเป็นซองเนี่ยเขาจะมี หนึ่งสองศูนย์ กับ หนึ่งสามศูนย์ นะคะ จริงๆปั๊มอยากได้สีที่มันขาวกว่านี้เพราะว่าอันนี้มันแอบเข้มแล้วระหว่างวันปั๊มรู้สึกว่าหน้าปั๊มมันไม่ค่อยสดชื่น ซึ่งลองใช้แล้วเนื้อ matte เลยอะคือมันเป็นคนหน้าแห้งใช่ไหมพอใช้แล้วรู้สึกเนื้อ matte เลย ก็เลยต้องลงแป้งนิดหน่อย แต่ว่าติดทน แต่ว่ามันมีความบางเบามากกว่ารุ่นแรกที่ผมใช้อะรุ่นที่เป็นรองพื้นเจ้าหญิงอะคือที่เคยรีวิวไปใช่ไหมจำได้ใช่ไหม อันเนี้ยก็จะมีความบางเบากว่า แต่ว่าเดี๋ยวขอลองไปสักนิดนึง เพราะว่าตอนนั้นนะผิวเรายังมันอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราผิวแห้งแล้วฉะนั้นมันก็จะเปลี่ยนแปลงนิดนึงอะนะ ก็อันเนี้ยมันซองแล้ว สี่สิบเก้า บาท มีขนาด หก กรัมนะคะ ต่อมาเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่ใช้มายาวนานมาก ไม่มีอะไรแทนเธอได้ก็คือ Q Place Brightening Mineral Facial Mist <laughs> ทุกคนเวลาฮอทีไรทุกคนต้องเห็นอันนี้ แน่นอนไม่เป็นสีฟ้าสีส้มหรือสีชมพู แต่ว่าหลักๆมันใช้สีชมพูเพราะว่ามันเข้ากับหน้าได้ดีแล้วคือเหมือนแบบว่าใช้ไปเรื่อยจะช่วยให้หน้ามีความ bright ขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็ยังไม่เห็นนะ แต่มันรู้สึกว่าปาล์มใช้แล้วมันชอบตรงที่ว่ากลิ่นดี ฉีดแล้วมันสดชื่น คือบางทีแบบหน้าโหยอะหยิบตัวนี้มาฉีดฉีดฉีดให้หน้ามันสดชื่นดีเลย อันนี้ก็ราคาแบบ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ถ้าซื้อใน Shopee ก็ราคาถูกหน่อยนะถ้าในคอนวี่อ่ะมันจะราคาอยู่ เก้าสิบเก้า บาทนะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็จาก Q Place อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้คือ Q Place Brightening Booster Serum ลองใช้ไปแล้ว สอง วันนะคะ ก็ค่อนข้างชื่นชอบเลยเพราะว่ามันซึมไวดีนะคะ อันนี้ก็สำหรับคนที่หน้าหมองเขาบอกว่าเซรั่มเพิ่มพลังกู้หน้าหมองเพิ่มออร่า ลองใช้ไปแล้วก็ดีเลยทีเดียว แล้วก็ราคาไม่แพงมากนะคะ เพราะว่าใน Shopee หรือว่า Konvy ขายเท่ากันเลยก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท น่าจะเป็นราคาโปรเขาด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะปามจะเอามาใช้ในตอนเช้าปามรู้สึกว่าตอนเช้า skincare ไม่ค่อยพอรู้สึกว่าหน้ามันหมองๆนิดนึงคือตอนตอนกลางคืนเราจะบำรุงด้วยความเหมือนแบบชุ่มชื้นให้หนักๆ ตอนเช้าก็จะเป็นการแบบ skincare ที่ช่วยเรื่อง brightening นะคะ ก็อันนี้ลองใช้แล้วก็ค่อนข้างชื่นชอบก็ลองไปหาดูกันนะคะ มันมีหลายสูตรมากเลยนะ แล้วก็ลิปนะคะจากแบรนด์เมลินดาเดี๋ยวให้ดูอันแรกนะคะ อันนี้ค่ะเมลินดา Velvet Blending Matte Lip นะคะ เป็นแบบนี้เนาะซึ่งเรามีการรีวิวสีนี้ไปแล้วคือสีเบอร์ห้ามันซื้อมาทั้งหมดสี่เบอร์ ก็คือเราก็เหมือนคุณผู้ชมนะคะ เราถ่ายทวิตไปแล้วเจอว่ารีวิวเขาบอกว่าเป็นเนื้อดีที่สุดที่เคยใช้มา จัดเลยจ้ะสี่แท่งนะคะ จัดเลยจ้ะสี่แท่งนะ แล้วโทนมันก็โทนเดียวๆกันอะโทนแบบส้มๆอะไรเงี้ย ซึ่งปาเป็นคนไม่ค่อยอินโทนแบบประมาณนี้เท่าไหร่ แต่ก็ซื้อมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าเนื้อดีจริง ตอนแรกจะลงเป็น velvet นะคะ สักพักจะแห้งแล้วก็ matte สนิท แล้วก็ติดทนอยู่โอเคเลยทีเดียวนะคะปามว่าเออเนื้อเนื้อเขาดีจริงๆแล้ว มาในไซส์ที่โอเค ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากปามถือว่าโอเค อันนี้ราคา เจ็ดสิบเก้าป่ะ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ อะไรสักอย่าง เดี๋ยวขึ้นราคาจริงๆให้ดูนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้นะคะ มาเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ที่ตรงใต้ตามัมชอบมากเลย ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ นี่คือ Glow Soft Glitter Stick จากแบรนด์เมลินดาเบอร์ศูนย์หนึ่งนั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้ คือเราลังเลที่จะซื้อตัวนี้มานานแล้วนะ คือตอนแรกว่าจะซื้อแบบกับ Etude House เพราะว่าเคยใช้อะไรเงี้ย แต่ก็อาให้โอกาสแบรนด์ไทย ซึ่งดีเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นแบบอารมณ์ดินสอหน่อยดินสอเทียนอะไรเงี้ย นี่เป็นสีแชมเปญนะคะ แล้วสีสวยมาก นี่สีแบบนี้ สีที่มันแบบ เป็นความเหมือนแบบอมทองทองอะไรหน่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็โอเคติดทนได้โอเคถึงจะไม่ได้ติดทนมากแต่ว่าปั๊มชอบแบบมันรู้สึกว่าสีมันกำลังดีมันไม่เหมือนแบบทองจนเกินไปหรือขาวจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทไม่แพงเลยนะ อืม แล้วก็มาต่อที่พวกเอ่อพวกเครื่องสำอางแบรนด์จีนกันบ้างนะคะ แบรนด์จีนก็จะอันแรกเป็น Novo ค่ะ อันนี้คือ Novo Cream Muscle Foundation นะคะ เป็นแบบนี้ เขาบอกว่าเป็น Oil Control ด้วย ก็คือควบคุมไขมัน แต่ปาล์มลองเนื้อไปแล้ว เนื้อเบามาก เบาเหมือนปุยนุ่น เบาจริง เบาแบบเบามาก แพคเกจจิ้งจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็แพคเกจิ้งสวยเนาะ เออ อะไรเงี้ย สีที่เราใช้คือ ศูนย์สอง เป็นมนุษย์เบอร์ ศูนย์สอง แต่สีมันเขาเรียกว่าไงสีมันก็จะขาวอยู่นี่ แต่เนื้อตอนแรกอะดูอะมันน่าจะข้นนะ แต่พอได้ลองเอามาใช้นิดนึง คือปามาใช้ปาดคิ้วเงี้ย ปรากฏว่าเนื้อมันนุ่มมาก เบามากเลยอะ เบาที่สุดของโนโวเท่าที่เคยลองมาแล้ว แต่ต้องลองที่หน้าอีกทีนะ เมื่อกี้มันลองแบบเดียวนะคะ อันนี้ราคาก็ไม่แพง เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ต่อมาเป็นปัดแก้มที่สวยมาก แต่ตอนแรกคิดว่าเป็นสีชมพู แต่พอมาถึงมันออกแนวแบบว่าความส้มๆหน่อย อันนี้คือ Novo Light and Smooth เป็น blusher นะคะ แบบนี้นะคะ เบอร์ที่เราซื้อคือเบอร์ศูนย์สอง packaging เนี่ยแอบคล้ายกับ Dior นะคะ มีความคล้าย Dior อยู่นิดนึง <laughs> จะเป็นแบบนี้นะคะ เออ แต่ว่าสีสวยมาก มันจะมีความเหมือน shimmer อยู่หน่อยๆ ไม่รู้พอจะเห็นไหมว่า มันจะมีประกาย shimmer อยู่หน่อยๆ แล้วสีสวยมากเนี่ยสีเบอร์สองสวยจริง เป็นความตุ่นๆแบบ ชมพูส้มตุ่นตุ่นนูดตุ่นตุ่นเนี่ยเห็นไหม เป็นความตุ่นตุ่นอะเออ สีสวยมากนะคะ ก็ คือตอนแรกคือแบบเฮ้ยมันจะเป็นสีชมพู แต่ทำไมพอมามันเป็นออกแนวส้มๆตุ่นๆอะไรเงี้ย แต่ดันสวยนะคะ แล้วเวลาเหมือนแบบปัด shimmer มันก็ออกมานิดเดียว มันไม่ได้ออกมาเยอะ สีสวย แล้วก็ ดูท่าจะติดทนอยู่นะ เดี๋ยวต้องลองดูนะคะ ถ้าชอบก็อาจจะอยู่ใน My Favorite นะคะ ต่อมาเป็นที่เขียนคิ้วที่วันนี้ผมใช้นะคะ เพราะว่าไปนั่งดูซีรีส์อยู่ตรงห้องรับแขกแล้วก็แบบแต่งหน้าไปเลยนะคะ จากของที่ซื้อมานี่คือ Hojo Sculpting Velvet Mist Eyebrow Powder ทำไมคุณตั้งชื่อแปลกๆ อันนี้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ที่ปั๊มซื้อมา packaging ด้านนอกกล่องจะแบบนี้นะคะ เหมือนอันยาสที่ปั๊มเคยใช้เลยนะคะ แต่ว่าปั๊มหาอันยาสที่ปั๊มเคยใช้เนี่ย ไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่กรุงเทพหรือเปล่า คือแบบไม่รู้เอาไว้ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ packaging แบบนี้ แล้วก็พอเปิดออกมาเราจะเจอกับอายแชโดว์ทั้งหมดสามสีนะคะ เอ้ยไม่ใช่อายแชโดว์เขียนคิ้วทั้งหมดสามสี เป็นสีอ่อน สีกลาง และสีเข้มนะคะ แล้วก็มีแปรงมาให้ ซึ่งแปรงก็คุณภาพงั้นๆนะคะ ไม่ได้ดีมาก ค่อนข้างเขียนยากอะปั๊มรู้สึกว่าเขียนยากแต่สีก็โอเคไม่ได้ดีมาก ปั๊มยังชอบอันยาสมากกว่านะคะ แต่ก็เปลี่ยนอะไรใหม่ๆกันบ้างนะคะ ต่อมาเป็นแบรนด์ เอ จี เอ จี ค่ะ อันนี้เลยชวิงอันนี้เป็นลิปมันนะคะ ซึ่งแบบดู packaging นี่สวยปะ สวยมากนะคะ เป็นลิปมันที่เป็นรูปแครอทหรือว่ารูปจรวด อันนี้ไม่แน่ใจ มันเหมือนรูปแบบแครอทเนาะ เนี่ยมันเป็นลักษณะเนี้ย มันจะเหมือนรูปแครอท แต่ว่ามันก็เหมือนรูปรูปจรวดเหมือนกัน เพราะว่าข้างหน้าเขาเป็นจรวด ข้างหน้าเหมือนเป็นจรวด แต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นแครอท เข้าใจปะ แล้วก็เป็นลิปบาล์ม เป็นลิปบาล์มเปลี่ยนสีได้ถึงสามสีนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งกลิ่นหอมมากแล้วเนื้อดีมากมากมากขึ้นเนี่ย ปามสวอตไปใช่ปะ เช็ดไม่ออกนะจ๊ะ คือแบบมันจะมีความชมพูตุ่นตุ่นอะไร ชมพูไม่ชมพูตุ่นชมพูแบบสวยๆอะเห็นปะ เนี่ย คือแบบดีอะเป็นลิปบาล์มที่แบบดี คือปามช่วงนี้ปามปากแห้งก็ซื้อลิปบาล์มมาเยอะนิดนึงอะนะ สรุปอันนี้ก็คือจรวด แต่ทำไมมันเหมือนแครอท <laughs> เหมือนแครอทไหมโอเค ต่อไปอีกอันนึงเป็นลิปบาล์มเหมือนกันนะคะ รอบนี้ซื้อลิปบาล์มมาสองอันคือ Novo Color Lock อันนี้อ่านว่าอะไร Charging Lipstick นั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้กล่องนะคะ เอ่อ เป็นลิปบาล์มที่เป็นสีฟ้า คือ packaging เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ packaging เป็นสีฟ้าแบบนี้ เป็นแบบหนังอ่ะ เออ เป็นแบบความหนังๆหน่อย แล้วก็เปิดออกมาเราจะเจอลิปสีฟ้าแบบนี้ ซึ่งเป็นสีแบบโอเค คือเขาเรียกว่าสีว่าสีชมพูแบบละเลื่อเบาๆ ไม่ได้หนักมาก แต่มีความชุ่มชื้น สูงอยู่นะ คือลองแล้วเออสูง แล้วก็ ที่หัวมีสลักแบบโนโบอะไรเงี้ย อันนี้ก็ราคาไม่แพงรู้สึกหกสิบเก้าบาทนะคะ ต่อมาเป็นแป้งค่ะ นี่โฮโจ Loose Powder ค่ะ เป็นแบบว่าอัดแข็งนะคะ เป็นแบบนี้นะคะโฮโจ อันนี้รู้สึกว่าราคา แปดสิบเก้า บาทนะ แล้ว packaging ด้านในโคตรสวยเลยตะเดนสวยไหมทุกคน สวยมาก สวยแบบสวยมากๆ ในราคานี้สวยมาก แต่แพ็คแต่เขาเรียกว่าไงดี สีแป้งขาวมาก เบอร์สองนะ ด้านในก็จะมีพับให้นะคะ พับแบบแบบนี้เนาะ แล้วก็เนื้อแป้ง ขาวมาก คือเบอร์สามมันหมดก็เลยสอยเบอร์สองมาแล้วก็พอมาถึงโอ้ขาวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเอาไว้ทัดใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าลองแล้วมันเป็นอารมณ์เหมือนแบบเอาไว้ touch up เฉยๆ ไม่ได้แบบเหมาะสำหรับลงแบบเซตรองพื้นอะไรเงี้ย เพราะว่ามันขาวเกินไปนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะที่ซื้อมาคือนี่เลยค่ะ อันนี้เป็นของ Novo ค่ะ เป็น Eyeshadow แบบอันใหญ่มาก ไม่เคยซื้อของ Novo อันใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่ามันต้องซื้อเพราะว่ามันดูคุ้มมากนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลย มีทั้งหมด สี่สิบ สีทุกคน คุ้มมาก ปาล์มใช้บนเปลือกตาปาล์มนะตอนนี้นะคะ glitter สวย เนื้อ matte เกลี่ยดี แต่ว่า shimmer อาจจะแบบไม่ได้ pigment แน่นมาก คือใน swatch อะที่เป็นในเว็บไซต์ ไอ้ช่วงเนี้ยมันสีแน่นมาก แต่พอมา swatch จริงๆ เดี๋ยวให้ดูว่าสีมันก็ไม่ได้ ไม่ได้มีความ เนี่ย เนี่ย มันสวอชไม่ติดเลยนะ เนี่ย มันสีประมาณเนี้ย สีมันอ่อนมาก ไม่ได้แบบ pigment แน่นอะไรนะคะ จริงๆ อยากได้ shimmer ที่มันมีความแบบ pigment แน่นกว่านี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ได้อยู่ คือสีเนื้อ matte ทำดี fall out น้อยนะ ตกใจมากว่า fall out น้อย คือบางทีแบบบางยี่ห้อเพราะ fall out เยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี้ย fall out น้อยแล้วก็ครบมาก งานบุญงานบาปได้หมดนะคะ มันไม่มีกระจกให้ดีแล้ว เพราะว่าถ้าถือกระจกไปด้วยมันจะยิ่งหนักอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นของที่มาถึงบ้านแล้วนะคะ ยังเหลืออีก สาม อย่างที่ซื้อแล้วยังไม่มาถึงบ้าน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ สาม อย่างนี้ก็จะมีเป็นเซตของ History of Woo นะคะ เป็น first Care Serum ซึ่งเราซื้อมาเป็นเซตเลย แล้วก็จะเป็น Corina นะคะที่เป็นเป็นแบรนด์เดียวกับที่ทำ Emperor N แต่อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นกุหลาบทองคำอ่ะอยากมาลองใช้เพราะว่าเขาบอกว่าช่วยเรื่องกระจ่างใสและรูขุมขนนะคะพอปามาอยู่ที่ระยองรูขุมขนปามกว้างขึ้นมันก็เลยซื้อมานะคะแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นโซวาซู First Care เป็นแบบไซส์จิ๋วนะคะก็ขนาดแปด แปด มิลลิลิตร เอามาใช้เวลาอยู่ระยอง อันนี้ก็คือเป็น haul ทั้งหมดที่เราสอยมาก็จุกนะ รอบนี้คือจุกเนื่องจากว่าของที่ซื้อเนี่ยมันจะมีราคานิดนึงเป็น skincare ที่เออราคาหลักพันอะไรเงี้ยมันก็จะจุกๆนิดนึงนะคะ แล้วก็พวกเครื่องสำอางต่างๆที่จะเอามารีวิวก็ประมาณนึงแหละ ช่วงนี้ปาไม่ค่อยได้ซื้อแบบในไลฟ์สดเท่าไหร่เลย เพราะว่าปาแบบไม่มีเวลาในการดูไลฟ์อย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบแล้วก็จะชอบซื้อผ่าน Shopee อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าหรือ Konvy แล้วในช่วงช่วงนี้นะคะ โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ โอ้โห อัดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบเก้า นาทีแล้วนะคะ โอเค เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รวมถึงกด subscribe ให้ปั๊มด้วย ตามปั๊มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee Twitter หรือว่า ไอ จี at Pamalee ได้เช่นกัน เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย